สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มา ภาพบรรยากาศตอนเช้าที่ สวนสร้างฝันของเรา วันนี้เราจะมาทำภารกิจอะไร โปรดติดตามได้ เดี๋ยวเราก็เดินไปก่อนนะคะ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะ ฝนตกน้ำก็เลยมี น้ำก็เลย ขังหน่อยหน่อย วันนี้เรากำลังจะเดินไปที่โคก ตรงนั้นจะเป็นโคก เป็นไอพื้นที่ของ รัฐหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ บอกไปก่อนแต่บ่แม่นของเฮานะ มา เดินไปกันเลย ไอ้ชา นี่ มา ยามมองยามหลอบด้วยจ้า รอบ เปิดรอบ เราจะเปิดรูป เป็นเตรน เฮ้ย ไปยังปลาสลิด ปลาสลิด บางสะ เอาเพราะว่าคืนเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ คือบ่ได้ปลาแล้ว ปลาอะไร ปลาอะไรพอ เข็งเหรอ คือใหญ่แท้วะ มันจะหลุดลงขึ้น นี่ เอาสรุปแล้วเหรอ ได้ปลาดุกอีกแล้วครับปลาดุก ปลาดุกนา โอ้โอ้ ต้องใช้ ความสามารถในการ จับ ฮะ สงสัยมันถือกันหรือเปล่า มาอีกแล้วครับ ปลา เข็ง ปลาเข็งหรือปลาหมอ ภาษาไทยนั่นเอง นี่ อุ้ยให้มันถือในตี ท่วมสะ หอยเชอรี่ เชอรี่ค่ะหอยกีปี้ หอยกีปี เชอรี่ใหญ่ๆ โอ้โห จ๊ะเอ๋ เขาได้สลบไปแล้ว สงบนิ่งไปแล้ว โยน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปลาเข็ง เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นปุ๊บ เราก็จะไปจากทางนู้น จุดนั้น เราเจอพิกัด อ้าว นั่นไง ปลาเข็งน้อย อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เราได้ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว แป๊บหนึ่งมาแล้ว โอ้ ใสใส ใหญ่มาก ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว อันนี้คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าลอบ มันมีชื่อภาษาไทยบ่พ่อ
ลอบ
ภาษาไทยก็เรียกว่าลอบ เราก็จะเอาคลุมไว้อย่างนี้ อันนี้เราได้นี่สองถุง อันนี้จากมอง อันนี้จากลอบ มีหอยและปลา เอากิ่งไม้เซอะ เซอะก็คือปิด คลุมไว้ นี่ก็คือน้ำท่วมนา ไหลมาจากสระ นี่ที่เรามาตั้งแต่ตอนแรกก็จะมาจากนู่น ยาวมา